ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองหานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่สามสิบกันยายนหกเจ็ด ลาวพัฒนาออกศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสองแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมาพี่น้อง สังเกตเบิ่งชุดวินนะพี่น้อง ชุดวินของอาจารย์เข้าคู่งวดได้พี่น้อง ในนี่มือนี้ก็มีสองแปดอยู่แต่ว่าเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งโลดหกกับสี่นี่มันบ่มานะครับ จับคู่ก็ได้หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดนี้ก็ถ้าเบิ่งน้ำกันครับเลขชุดวินเพิ่นนี่ถือว่าแม่น นะครับ อ่ะไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้าใกล้ๆอีกหน่อยเนาะพี่น้อง ครับวันพุธ พุธที่สอง นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูด เก้ากับเจ็ดนะพี่น้อง ครับมาเบิ่งชุดวินนะพี่น้องมาเนี่ย ชุดวินมี แปดสี่สามพี่น้อง นี่ครับชุดวินสังเกตเบิ่งนะพี่น้องเด้อชุดวินนี่ ครับปานี้จับคู่ ตัวเด่นพี่น้องเนาะเด่น เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดนะครับ ครับชุดรองนะพี่น้องเนื้อรอง เจ็ดแปด เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์นะครับ ครับอาจารย์เพิ่นให้เลขสามตัวมานำเด้อพี่น้องเด้อ เลขสามตัวศูนย์เก้าแปด สามเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดแปด ครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ วันพุธที่สองตุลาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองหาน บนล่างวิ่งลูดเก้ากับเจ็ดพี่น้องสังเกตมือชุดวินนะพี่น้องแปดสี่ สามหนึ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ขับจับคู่เด่นเก้าแปดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด รองเจ็ดแปดเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ ครับเลขสามตัวกะตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับโปรแกรมขอไว้พรคอยเข้าคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆ นะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel เด้อพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม